คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ควรทำตาม เด็กผู้มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชม
ก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้มากันอีกแล้วนะครับสล็อตสุดฮิตอย่างโรม่านะครับ วันนี้มากันเรื่องงบ200นะครับไปครับเทอร์โบครับ50ยาวๆไปเลยครับ โอ้โหว่าวครับว่าวไป3ครับมา1ครับ ไปครับไปครับโอ้โหว่าวครับ โอ้ยว่าวรัวๆเลยครับ มา2สวยครับ โอ้โห มา1 2 3 4 5นะครับโอ้โหไม่มาครับยังไม่มาครับ มาครับมาครับ มาครับ12เลยแล้วกันครับ ว่าวบ่อยขนาดนี้ โอ้สวยครับดอกนี้โอ้โห ไม่ต่อนะครับ ไปสวยครับ โอ้ไม่ต่อเลยนะวันนี้ โอ้อันนี้ได้อันนี้ได้ครับ โอ้ก็ไม่ต่อนะครับ มากระปิดกระปอยนะ สวยครับ โอ้ไม่ต่อไม่ต่อจริงๆนะเนี่ย อันนี้ก็ไม่ได้ ไปครับไปได้1โอ้ได้อันนี้ได้ครับ2ครับ มงกุฎไม่มานะครับ โอ้ สวยสวยครับ โอ้โหสวยครับ ดอกเดียวดอกนี้ ไปได้ครับ โอ้ยดอกนี้โอ้โห ดอกเดียวครับ ดอกเดียว mega win ครับ mega win คือแบบ โอ้ได้ครับโอ้ดอกนี้ก็ได้ครับสวยครับ3โอ้2ครับไม่3นะครับ สวยงามครับ493นะครับ ไปให้ได้สัก500แล้วกันนะครับ ไปครับ อุ้ย โอ้ได้อยู่ครับ โอ้ดอกนี้ก็ได้ครับ ไม่ต่อนะครับ โอ้โห สวยครับ เข้ารัวๆแบบนี้บ้างโอ้เมื่อกี้ไม่ได้หยุดครับ หยุดไม่ทันครับไม่เป็นไรปล่อยมันไปครับ มันกำลังเข้า ไปครับ มันกำลังเข้าครับอย่าไปขวางครับ ไปครับ โอ้โห โอ้โห สวยครับ เข้าแบบนี้ค่อยน่าเล่นหน่อยครับ ไปครับ สวยครับ สวยครับ โอ้3ด้วยครับ4ไหมโอ้โหไม่4นะครับไม่ได้ free spin นะครับ สวย ไม่ต่อนะครับ โอ้ได้ครับได้อยู่ โอ้ได้อยู่ครับ3ครับองุ่นไหมองุ่นโอ้โหไม่ได้นะครับไม่ free spin นะครับ ไม่ free spin ที่3 bet 30อ่ะ ลดหน่อยแล้วกันครับ โอ้โห โอ้โหผมกด30ตั้งหลายรอบเมื่อกี้ พอ15มันเข้าโบนัสเฉย มาครับดาบโอ้โหหลบ โอ้โหได้โล่นะครับ ฟันยากนะครับช่วงนี้ ไปครับ ได้ดาบ มา มา โดนสักทีนะครับ โดนสักที นี่ตีคืนด้วยนะครับ เข้ายากยาก สวยครับ แหมตีคืนด้วยนะครับ หลบเก่งตีคืนเก่งอีก โอ้โหสวยเลยครับดอกนี้ ผมก็ขอตัดเศษแล้วกันนะครับตัด3 บาทนี้ออกนะฮะ มาไหมไม่มานะครับ ก็ขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ880นะครับกำลังสวยนะครับผมไม่ตัดแล้วครับผม เดี๋ยวตัดแล้วมันยาวครับ <laughs> ก็ฝากช่องด้วยแล้วกันนะครับ กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ มีคลิปสล็อตโรม่านะครับเพลินๆให้ดูกันนะครับ ได้บ้างเสียบ้างนะครับ แตกมากแตกน้อยตามโอกาสนะครับ ไม่ว่ากันนะครับ อ๋อและอย่าลืมนะครับไปกด Subscribe กดติดตามนะครับ ช่องสำรองของเราด้วยนะครับ ก็เหมือนที่บอกครับกิจกรรมผมขออนุญาตย้ายไปจัดในช่องสำรองนะครับ ก็ไปกดติดตามกันไว้นะครับ กิจกรรม มีให้ร่วมสนุกกันอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็เร็วๆนี้นะครับ มีแน่นอนครับ วันนี้ผมก็ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันนะครับ โชคดีทุกท่านครับปั่นสล็อตแตกกันรัวๆนะครับ โชคดีครับ บายครับ